ครับพอนี้ครับ สิ พาเบิ่งแล้วครับเพิ่นสูบน้ำแล้วล่ะ บกแล้วครับทีมงานกำลัง สิจับปลาครับ
เนี่ยฝากจัดจานด้วยบาทเป็นดีแซ่บฮะ
เดี๋ยวขิงเอาเผือกเอาขิงถึงมาเด้อ
เอา
เป็นโด
พ่อแล้วเอาไปอะไรเนี่ย
ของสดกบก็ดิ
เดี๋ยวมาที่ทางเลือกเนี่ย
ปลาซิวปลาขาวหน่อยครับ มันมานำ ทอครับ
นี่มาแล้วเว้ยมันเป็นไงเขาไม่สั่งอยู่ ก็ถามคนจับผม เขาสั่งไม่เอาแหวกเนาะ นั่นเว้ยเอ็มเอ็มเอ็มทั้งหลังมึงนั่นนั่นนั่นรุดไปแล้วนั่นเดี๋ยว
กล้องเสียก็หลายครับตัวนี้
ขาขวามึง
บ่ทันกล้าลงครับ
ป้ามีหยังป้ากิน เออเว้ยขาซ้าย
นี่ครับอันนี้ เพิ่นโตงเอาในท่อ
คือกันน้ำสั่นมากอก นี่นะเขาขาผมฮะ หายาง
ปลาเสื่อม ปลาขาวนะครับปลาเสื่อมปลาขาวหน่อย
ยางออกหาใหม่กัน
ปลาซิวครับ
บัดจะขึ้นเจ้าเว้นกับที่ว่าเนี่ยไว้หายใจ
นี่
โอ้ยกับไป
ทีมงานครูนิด คุณแอดครับยังกอด
บอกกันถือคนหลายนั่น แต่ยังแม่มันดูติดอยู่เลยกันนะเออ
นี่ครับ
เนี่ยมันหลุมมันติดซึมมั้ง
แท่งแล้วบ่หาเอียน มีหม่องแท่งบ่ครับ
ยังบ่ทันหา
โอ้ท่านได้หาหู้ครับ
แล้วแบบอยู่หลายกูกับพระเพื่อนแล้วกู โอ้ ของแม่ ว่าปลากระป๋องเลยเว้ย ท้องมาจุกเลย
คนบอก
มาใช้สิได้ก็ไงก่อนกันมา
ตอนไหนแล้วนี่
ไงกันไหน
ทำใคร
นะเฮาได้แล้วนี่
ไปทำต้น
มาแต่ขีด
โอ้ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่
นี่ครับอุปกรณ์แท่งเอียนเพิ่น
งูสิงเสือ
โอ้
สิงเพาะ
โอ้แม่นอะไรเว้ยสิงอะไรเว้ย
มาตีหัวมันทำไม
ไอ้ละครมันบ่มีครบปะเนี่ยเว้ยโอ้หมอนี่มันแลบลิ้นใส่กูอยู่
ไปกินบ่
กินงูมาเรา ตีจักกินหยังก็เตี้ยวเว้ย
งูครับ
ตีไปกู
ตีไว้ที่หลัง
ยาวคักเลยงูตัวนี้
หมายังกินเว้ย
หาแล้ว
เอาพัดมาหากูอีกบาด
<laughs>
ไอ้มันมีใหม่เนาะ
จับหัวขาดเตะ
อะไรนะ
เดี๋ยว
ผ่านอย่างนี้เว้ย โอ้ยตัวยังคุยเว้ย
ไอ้โซ่เบิ่งเว้ยไอ้
แม่น
โอ้ยสามตัวเว้ย
จับขึ้นเบิ่งโอ้ย
ตีเนี่ยว่ะ
เอ็มว่าตัวใหญ่ส่ำใด
โอ้ยเป็นตัวกอกอย่าง
บ่แม่นตัวหนึ่งนี่แหม
มันถูก ครับ บ่อยากบ่หลังมาหาลงแก้ไปแล้วนี่ตัวนั้น
เชื่อได้บ่ไอ้ที่ดิ
เยี่ยวอยู่ ฮะ
โอ้เอียนครับพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายละ
เป็นไงบ่
นี่ดูจังนะยังงงงอยู่เลย
โอ้
โอ้ยมันบ่อยากไปทางอื่นดี
โห นี่แล้วก็จับผัดขึ้นเอียนมันจะรุดออก เอาละคู่
เอาเดี๋ยวก่อน
แมงเลยเขาจับเนี่ยนะเขาจับได้
เห็นหูนี่นั่น
จับแมงแบบคู่
รักมาเลยในรุ่น คนแท้เลย
ว่าหนึ่งหลายคนว่านี่
ก็งูครับตัวบางใหญ่หนึ่ง
เอียดอีกแล้วเอียดอีกแล้ว
เอาอยู่บ่หน่อยเอาเหลือ เอาบ่
ไปกินแล้วก็หน่อยก็ไม่เสียเบี้ย
มันรอด
งูกินป่ากันตัวใหญ่
บ่มีผู้ใส่
โยกขึ้นมาพี่เดี๋ยว โยกขึ้นมาทักพี่ต้อง
ไม่น่าใส่เว้ยก็กูมากเลย
แอปเปิลหนึ่งโลอยู่สี่เลยนะ
ฮะ เดี๋ยวตัวเดียว
นี่ขึ้นมาว่ารุดรุดเลย หลุดไปแล้ว ตัว หายเลย
ยังหนาวอยู่ครับ7 โมงกว่า 7 โมงครึ่งยังหนาวอยู่นี่
จับมันนี่จับบ่ได้ ก็รอผัด
อากาศเย็นอยู่มื้อนี้ครับ
ก็ยังเจอ ที่จับผัดจับบ่ได้
ถังพอดีเลย
ดูดิ
หาโลจับอยู่ในโลน่ะ
พอแล้วครับ
นั่นนะ
เย็น
ว่าแต่เอาตัวนั้นยัง
ปลาไหลครับ
โอ้
หูปลาไหลครับ
น้ำมาอยู่เนาะ
บ่สิงบ่น่ะ
เราบอก
งูป่า
เอาดาวจังเลย
ทีมงานพอหู้แล้วครับ
นี่นั่นดิโอ้ มาเลย
เนี่ย
ไป
คือประมาณนี้ หาคนมาดมเนี่ยโอ้เขาเลยคนว่า จักไปเอาบ่
จะไปดม
หายหมด
จับมือดมบ่ได้หรือเปล่า
เมื่อไหร่จะมาให้เรื่องกับยางไรก็หายหมด
เริ่ม เสียบแล้วครับ
นี่ล่ะ
ลงมามันอยู่กับลูกปากเลยบ่ เอาไปลงกับไฟซุ่มหวยมีบ่
มีฟ้าตกไปที่ปะ
บ่ไปดอก เมื่อย
ที่เราไปเนาะ
เป็นแท่งปลาไหลครับ
พูดเลยพูดเดียว กูพยายามมากเลย ด่าไม่อยู่
คือเนาะหามึงเนาะ โอ้เนี่ยตัวบางอย่างไง จับผาดออกไปบ่เว้ย บางอย่างหมด
ครับมาเบิ่ง งานล้างปลาครับ
เอาตัวนั้นเนี่ย
ทำไมก็บ่แล้ว
โอ้ บ่แล้วพ่อหมองตัวนี้
บ่แล้วพ่อหมองเนี่ย
คนละ โอ้เดี๋ยว
บ่ได้ผู้เดียวบ่แล้วพ่อหมอง
นำมาเบิ่งครับ คุณแอดเพิ่นสิเอาปลามาล้างแล้วสุดแรก สุดแรกบ่นี่ โอ้
อุ้ยอุ้ย
จะเร็วๆจับแม่ อ๋อได้คือเอาครับ
เด็กคือเก่า เอาอีกแล้ว
มือใดนอปล่อย โอ้ ใหญ่อยู่ดอก
ว่าแต่ปุ่น
โอ้ได้ปนอยู่เพิ่นว่า นำมาเบิ่งอีกครับเบิ่งว่าคักๆบัดนี้ อืม มักหอยไม่หยังน่ะมักหอย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่บ่ โอ้ ปลาดุกก็มีครับ ปลาเข็งก็หลาย โอ้ ตัวใหญ่ๆ อ๋อ นี่ครับคุณแอดก็คัดปลาครับ คัดใส่ปลาครับ เป็นผู้ดูแลเรื่อง จัดเก็บครับ นี่ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ โอ้นี่ครับ
ลุงพลป้าแตนบ่ได้มาบ่ลุงพล
เอียนครับอู้ หมักหอยก็มีหอยเชอรี่เนาะ เอียน
เติบ
เอาโชว์นะครับโอ้
ตัวใหญ่เติบ
สุดยอดครับนี่เอสีเลยครับ FC ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวโลเป็นโลเลยนี่
ลมก็หนาวครับ ตอนนี้ลมหนาวทีมงานก็ว่า มือจังหมดแล้วเขาว่า
น้ำหดหมด จับสองมือเลี้ยว
ไม่ได้นะ
โอ้ ตัวยางใหญ่เลยครับ
จับสองมือ
สวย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 มากตัวนี้ ว่ามัน ขาด8 ขีดถึงโลนะ ตัวใหญ่ครับ ปีนี้น้ำมันมาหลาจังหน่อยเนาะ
เรื่องเพื่ออะไรตัวเขาอยู่
ป้าก็
แล้วขู่เนาะ
ตัวบ่ใหญ่แห้งคือสุปีครับ
ยามไปหอน
มันเรียกอะไรมาไว้เต็มเลยเสียบเต็ม ปลาข้อปลาข้อ
ลูกหยาเขาอยู่เขาสูง
มีหัวมัน
ลูกหยาคือหอง
โอ้โหโหโห
นั่นตัวนึงหมูมัน
ข้างหลัง
โลโลโทขาเลย ไป
มื้อนี้ลุงพลก็มาเบิ่งเขาจับปลานะครับลุงพล
ได้เนี่ย
โอ้ ใส่กำลังพอดีครับใส่นี่
แม่หาเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาใหม่บ่
เบิ่งบรรยากาศไปเพื่อนๆครับ จับปลายามเช้า ก็ พอมีแน่ครับปลา
มันตัวนี้บ่เจ็บ
ไปหน่อยปัก คือหนึ่งอยู่คนนี้มัน
ทำไปถือเหลือ
เดี๋ยวคือหมองก็
บ่ถือว่าบ่ถือไรเลยนมแบบผิด